อ่าฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม MAEYANANG ในเกม ยันยันเอออะไรเนี่ย YandereSimulator เกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> เล่นไม่เป็น New Game เออ เกมอะไร New Game แม่งเลย ไปเราจะไปลองเล่นกันนะครับผม คืออะไร กด E ไปก่อน เฮ้ย สร้างตัวละคร ผมเป็นคนไม่ผิวขาวนะ ค้ำๆ แต่หน้าหล่อ <laughs> ไม่ค่อยหลงตัวเอง สักเท่าไหร่ ทรงผมก็เอาคล้ายๆตัวเองนิดนึง ซึ่งไม่มี <laughs> บ้าจริง น้ำตาไหล ผมชอบหวีเป๋นะ ก็เอา แต่ผมไม่ยาวมาก อันนี้กัน นี่อะไรเนี่ย สีผม เราเป็นคนไทยครับ เราไม่เกาหลี ขอสีดำมีไหม นี่แหละมั้ง โอ้โห <laughs> ตาสีอะไรดี สีน้ำตาล ไม่เอา ต้องสีแดงเถื่อน ใส่แว่นไหม ผมเป็นคนไม่ใส่แว่น แต่ใส่แว่นตอนไปเที่ยว ไม่ใส่เดี๋ยว มีหนวดด้วย <laughs> เกมอะไรเนี่ย ไม่รู้เรามาหันเล่นเกมแนวนี้ได้ยังไงนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรจะทำ หนวดเยอะไปบางที หนวดตลกไม่เอาเดี๋ยว อ่าหมดละเรียบร้อย แก้ผ้าอย่างนี้เลยเหรอ ต้องใส่ชื่อไหมอะอายุเออไปสภาพนี้แหละ อ๋อ เฮ้ย เย็ดเข้แต่งตัวโคตรเท่ ผมชอบชุดสีขาวฮะ เฮ้ย มีผู้สาวด้วย ผู้สาว ผู้สาวแต่งตัวน่ารักน่ารักหน่อย นี่ โอเค เอาว่ะ
I can't
เกมแนวไหนก็ไม่รู้
anything.
มีน้องสาวบอกว่าเพื่อนเพื่อนน้อง
For as long as I can remember,
ให้เล่นเกมนี้นะฮะ
I've never been able to feel emotions.
ไม่รู้มันเกมอะไร ขอ
Pretend to be normal when I'm around other people.
ไม่ใช่ขอ สิ ไม่อ่านนะ อ่านไม่ออก <laughs> แปลไม่ได้ด้วย
But then
โอเค สคริปต์เลยแล้วกัน
myself.
I know.
เออใครอยากดูอะไรก็ ลองไปโหลดเล่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดก็ได้ ง่ายๆไม่ยาก มันเฮ่มากูสคริปต์เลยละกัน เอ้า วันจันทร์ที่สาม ดูก่อน อะไรนะ คอนที่นิวเอ้ยคอนคอนสักอย่าง เป็นคนไม่เก่งอังกฤษ อังกฤษไม่แน่นพอนะฮะ เกมอะไรวะ เล่นไงอ่ะฮัลโหลอ๋ออย่างนี้ ใช้เมาส์ได้ไหมไม่ได้ จบแล้วจริงจบแล้ว นี่บ้านเราเหรอ หกโมงครึ่ง วิ่งเอ้ยวิ่งได้ด้วย แบบนี้ต้องเอาเมาส์มาเล่นซะมั่ง อุ้ย เออ ไม่มี อันนี้เอ้ย เปลี่ยนเกงในก่อนแป๊บนึง <laughs> โอ้ใส่แบบไหนดี นี่ดีกว่า ใส่ได้ไหมใส่แล้ว อะไรอ่ะ เอ้า เขาตายเหรอ หรือยังไงมีรูปด้วยไม่รู้ อันนี้อะไรเตียง ไปเถอะออกประตูสคูลทาวไปเมืองเหรออ่านล่างอะไรอ่ะอ่านไม่ออกไม่รู้เรื่องไปโรงเรียนดีกว่านะ เราแต่งตัวขนาดนี้ต้องไปโรงเรียนดีวะ เออบ้าใช่ไปที่อื่นนะ หกโมงครึ่งแล้วไปเที่ยวเลยเอ้ยไม่ใช่ ไปเรียนวันจันทร์ เออ คนบ้าโดดลงโดดเรียน อุ้ยมีชีพจรด้วยเกมอะไรอ่ะเอาโรงเรียนเข้าแล้วไอ้ห่าวิ่งสิครับรออะไรไปแล้วเอ้ย ต้องเราดูอนิเมะมาเราต้องเปลี่ยนรองเท้าหรือเปล่า ไหนดูซิ เราก็ชอบดูการ์ตูนอนิเมะซะด้วยอนิเมะแบบไหนไม่ต้องถาม ดูจากเมื่อตะกี้แล้วก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะ <laughs> เดินชิว อ๋อใช้เมาส์หมุนลำกล้อง วิอะไรอ่ะ บ้า มีอาวุธในโรงเรียน นั่งได้ไหมหุยหุยอะไรตกใจ หุยอะไรอ่ะ หัวเราะหัวเราะ หัวเราะหัวเราะแดกนิ้วหิวแดกนิ้ว เออถ้าพูดไม่พอก็ ขอโทษด้วยนะฮะ โอ้โห หัวม่วงเชียวคุยหน่อยเธอนาย เออ นาย ขอคุยด้วยหน่อย คุยอะไรอ่ะ เอาเชื่อ ถ้าทักทายตอนเช้านะฮะ โอ้แสบตา คุยห้าวคุยไม่รู้เรื่องยังจะคุยอีก เออก็แปลกคนอุ้ย โอ้โหผู้หญิงสวยจุง ผมยาวซะ ต้องทำอะไรเนี่ย ช่องทางซ้ายคืออะไรลองไปเก็บอาวุธดูดีกว่า เราเป็นผู้หญิงเราต้องถืออาวุธอันน้อยนิดอะไรเนี่ยคัตเตอร์แน่ๆหรือเปล่า เฮ้ย เราต้องเอาคาตานะ <laughs> มาเรียกเขาว่าอีกา <laughs> ป้า เออทำอะไรกัน เฮ้ย ไม่ไร อุ๊ยอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ กูถืออาวุธเข้ามาในโรงเรียนไม่ได้ฟันได้ไหมอ่ะ เฮ้ย โอ้ มีถ่ายรูปด้วยเอาอาวุธวางไว้ก่อนเดี๋ยวแลดูมันจะอันตรายเกินไป มึงจ้องตู้กันทำไมเนี่ยกูต้องจ้องด้วยไหมอ่ะ อ๋อเฮ้ย อะไรวะ อุ๊ย อะไรอ่ะกดลบตัวหนังสือ อ้าวงงดิงงบวกบวกทำอะไรได้ไหมไม่รู้เว้ย ก็บอกอยู่นี่ไม่เคยเล่น โอ้ เออ เชี่ยจริง เป็นคนที่ นะ อืม เรามา capture ซูมได้ไหม capture ไม่ได้ เกมไม่ทำอะไร อุ๊ย อุ๊ยอะไร
What's up with her?
อุ๊ย อะไร ทำไม
She's acting strange.
ทำไมวะ กูต้องทำอะไรเหรอ บอกกูหน่อยอุ๊ยนั่ง แปลแปลวุธเดือไม่มีใครแหละ คาตานะคาตานะ คาตานะของเรา ไปแล้วฟันยังไงเนี่ย เอ้า อาวุธหล่น เอ้านั่งก็อาวุธหล่น เล่นยังไงอ่ะนะ ไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยนะ เล่นยังไง ขอลองเทสก่อน วิ เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ วิ่งตามไป มึงจะเร็วเกินไปแล้ว อุ๊ยห้องมันบอกให้เข้าห้อง อาจารย์หนูมาเรียนแล้วค่ะ อุ้ย <laughs> คุณถือคาตานะเข้ามา โดนด่าเลยเหรอ อะไร อะไรวะ ตกใจเออคือ คืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไร เล่นใหม่ก็ได้ นะคราวนี้ก็พอรู้แล้วนะออกไปได้วะ อุ้ยออกไม่ได้มีกระจกใสๆกั้นมือ เก็บอาวุธไม่ได้เหรอวะ แบบไม่ให้คนอื่นเห็นเงี้ยเราพกอันเล็กๆไปดีกว่า มีจึกก็ อืมอันนี้ดีกว่านะ เก็บอาวุธไง เออ ปิดปิดเสียงเพลงด้วย อุ้ย โอ้ เปลี่ยนทรงผมในนี้ได้ด้วยโอ้โห นี่น่ารัก ไม่เอาอุ้ย ซุปเปอร์ไซยา นี่ เอ้ยอยากได้ทรงเมื่อกี้อ่ะ ผมจุกสองข้าง ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ เกมนี้ก็ทำน่ารักดีเหมาะสำหรับคนชอบอนิเมะเอ้ยเหี้ยวรถ นี่ไงหัวจุกอย่างแล้วนี่อันนี้แหละ ชอบอันนี้ เอ้ย อ๋อตอนแรกเรานึกว่าเล่นผู้ชาย เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไร คืออะไรอ่ะ คืออะไร หมูแมว เอาตัวนี้เดี๋ยวน่ารัก เฮ้ย ตอนนี้ผมว่าตอนเช้านะฮะ อืมกูต้องมายืนมองแบบพวกเอ้ยมีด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  เราเอามีดไว้ข้างนอกกันเดี๋ยวนะ อืมมีด อ๋อ เรามีดวางไว้แล้วนะฮะวางไว้ไหนก็ไม่รู้ ไหน ไปแล้ว ไปห้องเดิมแน่ๆ เปิดประตูค่ะ เข้ามาแล้ว เมื่อกี้เราอยู่ดีก็นอน อาจารย์ขา ขาซ้ายขาขวา กูไม่รู้ ทำอะไรต่อ อ๋อ เป็นนั่งที่โต๊ะเหรอ โอ้เป็นเด็กหลังห้องนะฮะ ทำอะไร คืออะไร อัพ skill เราต้องอัพอะไรที่ไม่ค่อยมี เราก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน มัวเลยได้ไหม ห้าอัน อย่างละอัน เอา โอ้โห อย่างขึ้นอย่างน้อย อัพจำ อัพเขียนเหรอ อัพสมองอะสมองไม่ค่อยมี อัพเยอะๆ <laughs> เอ้า อีนี่ อ๋อ กูนึกว่าไม่นั่งเรียน เอ้า มาอีกแล้ว นี่ครับอันนี้ดีกว่า โอเค อ๋อกดเรียนก็อัพ พักพักเราไปพักกันนะฮะ วิ่งสิคะ รออะไร ไปแล้ว เกมเกี่ยวกับอะไร อืม ถังขยะ เฮ้ย ถังขยะได้ เอ้า อะไรวะเนี่ย ยกถังขยะไปไหน วางไว้นี่แหละ ซื้อน้ำ ซื้อน้ำ เฮ้ย เก็บได้ไหมอ่ะ กูกดเพื่อ <laughs> ไปดีกว่า ห้องเรียนใครเนี่ย เฮ้ย อาจารย์แม่งหน้าเหมือนกันหมดทั้งโรงเรียนเลยเนี่ย อืม ไปไหนเนี่ย มันให้ทำอะไรอ่ะ คุยก่อน ฮัลโหล ไฮ โอ้โห มึง โอ้โห เจอผู้หญิงเรียบร้อยซะงั้น เฮ้ย เดี๋ยวดิ คุยก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ เฮ้ย ไม่ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว sorry เออ อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก ไปดีกว่า ถ่ายรูปหน่อย แชะ เซฟครับ ใครมากูจับถ่ายรูป เฮ้ย ไปหาผู้ชายดีกว่า เราเป็นผู้หญิง เราต้อง <laughs> เออ เซฟ งอ หล่อหล่อ ถ้ากดตัวที มันให้เราไปไหน มันให้เรากลับไปห้องเรียนเหรอ อ๋อไม่ลงบันได เอ้า เอ้า เอ้าเลิกเรียนแล้วเหรอ คืออะไร คืออะไร เอ้า สองทุ่ม แล้ว ทำไมหน้าเรากลับเป็นเหมือนเดิม เล่นเกม สองทุ่มยังเล่นเกม
Young.
มีนิวเกมด้วยแหละ โอ้โห เล่นเกมในเกมอีกที เดี๋ยว อุ๊ย อ้าว อือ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 เออโดน ตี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 กูตีอย่างเดียว อืมอืมอืมตีแม่ง ตีแม่งตีแม่ง วิ่งเออวิ่งทะลุก็ไม่ได้ ให้กูทำอะไรเนี่ยวิ่งครับโอ้ย เอ้ย แลดูเหมือนบอส เออเฮือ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 เออโยกโยกเออโยกทุกอนู อ๋อตีได้ เราไปต่อกันดีกว่า อืมเฮ้ยนั่นมันบอสหรือเปล่า
Die, monster!
มอน
You're a personal
ไม่เอากูไม่อ่าน
What is a simple?
เออมีปลากงปลาแก้ว
Pile of
ไอพวกหูรุนแรงไอห่าเอ้ย
Have at
คืออะไร อุ้ย แม่งเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยแม่งเอาเรื่องหลบก่อนตีให้หมด เออกันกันไง โอ้หลบก็ไม่ได้ อืม หลบไม่ได้ก็ตีแม่งนี่แหละ กูยืนตีด้วยใจนิ่งพอ <laughs> ใจกูนิ่งพอ ตีพังไหม เฮ้ยโดด เอ้ยโดดไอ้เหี้ยกดปุ่มผิด โอ้ยขอตีหน่อยสิล่ะ อืมอืมอืม อืมได้ตีแค่แป๊บเดียวเอง อะไรวะสัสเอ้ยเดือดเดือด นี่กูรู้เดี๋ยวมึงจะปล่อยลูกกระบาดใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ตายให้กูหน่อยกูขอละ โอ้ยอะไรเดีย ต้องโดดตีหัวมึงเหรอ พลาด พลาดเขาเรียกว่าพลาดกูเนี่ย <laughs> เดินไปตีมัน เอ้ยตายว่ะ โอ้โห ตีซะเหนื่อยเลยกู น้ำตาไหล โอ้ย ช่างเมื่อยซะเหลือเกิน
The Academy.
จบแล้วเหรอ เออเลอร์ คืออะไร
Ugh. The disc was scratched.
พอเลิกเล่นอะไร อ่ะเฮียเล่นเกมสองทุ่มตอนนี้ก็ยังสองทุ่มกูนอนดีกว่า เออนอน อ๋อ วันอังคารที่สี่นะฮะแดดแรงมาก แดดร้อยเปอร์ โอเค เล่นอีกสักวัน ยังไม่รู้เลย ไหนไปส่งผมหน่อยเออต้องส่งนี้ใส่แว่นด้วย เอาอะไรวะ อืม กินอะไรไม่ได้ไปแม่งไหนดูบอร์ด อ๋อถ่ายรูปชาวบ้านเข้ามานะฮะ ถ่ายมาทำไม ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ แบ็ค ใครก็ไม่รู้ ไปสักครู่แล้วอ่ะลองไปเท้าบ้าง ออกสู่โลกภายนอก เห็นตอนก่อนเข้าเกมมัน ฆ่าคนได้ด้วยอ๋อไปรถเล่น โอ้โหยกล้อโอ้โห เว้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เอ๊ะจักรยานปั่นถลายได้ เพิ่งเคยเจอ โอ้ย skill ขับจักรยานในเกมนี้ <laughs> ห่วยเหลือเกิน โอ้ยเป็นหวัดนิดนิดหน่อย ไม่รู้ว่าเป็นได้ยังไง ให้กูไปไหนเนี่ย เฮ้ยกดกดตัวทีได้ไหม กดตัวทีก็ไม่ได้ เอ้ย โดดได้ อืมดิฟดิฟโดนัทโดนัท โคตรแหวน โอ้โห ขับรถเข้าบ้านแม่งเออนี่รุ่นใหญ่พอขับรถเข้าบ้าน อืมเลี้ยวเสียผม จะรู้ไหมไปทางไหนเนี่ย โอ้เกมอะไรเนี่ยไม่รู้เล่นยังไงอะนะ ทางนู้นมีอะไร อยากกลับบ้านแล้วเติมน้ำมันก่อนเยอะน้ำมันหมด <laughs> เฮ้ย ทำไงดี อืม ช่วยด้วยหาทางกลับบ้านไม่เจอไม่เอา ไม่อยากอยู่แล้วอือยกล้อยกล้อ สุดยอดจริง ไปเออไปอ้ออ้อไปแล้ว เสียงดนตรีมันเพลิดเพลินอะไรยิ่งนี้บ้าบอ ไปไหนได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ยตูทำอะไรฟ้าไปเรื่อย โรงเรียนยังไม่รู้ว่าทำอะไรนะห้าวออกมาข้างนอก ไปอืมอือหือโชคโอ๊ยกูจะไปแล้วทำไมทำกับกูอย่างนี้ มันคือที่ไหนเนี่ย เขาให้เราทำอะไรอ่ะปั่นจักรยานทั้งวันเลยเหรอโดดเรียนปั่นจักรยาน เข้าแม่งอือนี่รุ่นใหญ่ โคตรโหด อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน โรงเรียนไทย โรงเรียนญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่งเศส ไม่ ออกไงอ่ะ ไม่ เออ งั้น <laughs> จบไปตรงนี้ดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันมันคือเกมอะไร ใครรู้ที่เล่นบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผม เล่นไม่เป็นจริงๆ โอเค วันนี้พอแค่นี้กับการที่ติด บั๊ก <laughs> อะไรสักอย่าง ว่าไปแล้วไปแล้ว แต่เป็นเกมการ์ตูนที่น่ารักดีชอบชอบชอบ โอเคครับ มีแล้วคอมเมนต์ไว้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย รักผู้ชมทุกคนครับ